Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda ครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่จบงาน Motor Expo ครับ วันนี้ฮะจะมาอัปเดตก่อนส่งมอบครับ หนึ่ง คันเป็น มาสด้าสอง รุ่น C ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้ก็จะเป็นสีเทา Aero Grey นะครับ มีติดชุดแต่งสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของรถคันนี้ครับ ว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้าง ไปชมกันเลยครับ มาชมคันนี้ครับ เป็น มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม รุ่น C ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้จะเป็นสีเทา Aero Grey ครับ เป็นสีใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ นี่เตรียมตัวส่งมอบครับคันนี้ คันนี้ครับมีติดชุดแต่งด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งรอบคันของ Drive หกสิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับของรถคันนี้ครับ ราคาตัวรถครับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็กระจังด้านหน้าครับ อันนี้เป็นแบบใหม่ครับ นี่ตรงนี้จะเป็นแบบ black chrome นะครับ เป็นสีดำเลยจากโรงงาน ตัวนี้ standard เดิมๆเลยนะ แล้วก็บริเวณตัวกระจังด้านหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเดิมๆนะครับ เป็นสเปคจากโรงงานเลย ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้ครับ ตั้งแต่รุ่น C เลยนะ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คันนี้เนี่ยจะมีติดชุดแต่งครับของ Drive หกสิบแปด Plus นะครับ นี่ชุดแต่งสวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับ Aero Grey นะครับ นี่แล้วก็จะมีเพลทของ Drive หกสิบแปด นะครับ งานเขาดีมากครับ ตัวชุดแต่ง เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเต็มๆอีกที นี่ก็จะหนานิดนึงนะ ชุดนี้นะครับ ตัวชุดแต่งเนี่ยด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นคาดสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีครีบขึ้นมานะครับ ชุดแต่งเนี่ยเราจะกินบริเวณกันชนด้านหน้าถึงตรงนี้เลยนะ ถ้าเป็นชุด Drive หกสิบแปด นะครับ นี่ ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวชุดแต่งก็จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ รอบคันนะครับ ล้อครับเป็นขอบ สิบห้า นิ้วครับ อันนี้จะเป็นฝาครอบล้อนะ ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ อยู่ที่ว่าสีรถเนี่ยเราเลือกเป็นสีอะไรนะครับ ล้อเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นขอบ สิบห้า นิ้ว มาพร้อมกับยาง หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับ อันนี้เป็นสเปคเดียวกันกับตัวล้อแม็กนะ อันนี้สเกิร์ตด้านข้างครับของตัวชุด Drive หกสิบแปด นะครับ ในรุ่นปี ยี่สิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ ตัวชุดสเกิร์ตข้างเนี่ยเราก็จะ ดูจากมุมนะครับ อันนี้ชิดขอบ ด้านล่างเลย สวยมาก ในส่วนของด้านท้ายรถครับ อันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับ เป็น ducktail นะครับ ตูดเป็ด ด้านหลังมีกล้องมองหลังรุ่น ห้าเก้าเก้า นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้กล้องหลัง ได้เซ็นเซอร์ถอยมาเลยนะครับ ตัวนี้ ปลายท่อเป็นท่อคู่นะครับ ของชุด Drive หกสิบแปด เนี่ย ปลายท่อเนี่ยจะใหญ่กว่าชุดอื่นๆนะครับ แล้วก็ชุดนี้แพงกว่าด้วย นี่ฮะ เป็นของ Drive หกสิบแปด ก็จะมีเป็นโลโก้นะครับ ของสำนักของเขานะครับ นี่ด้านข้าง สวยงามครับ สี่ชิ้นครับ ในรุ่น C ครับ ก็จะมี Smart Keyless มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เดี๋ยวให้ดูกุญแจนะครับ นี่ฮะ กุญแจเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็ภายในนะครับ อันนี้เป็นหนังนะครับ แผงข้างประตูเป็นหนังสีดำครับสำหรับรุ่น C นี่กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้าครบนะครับ อันนี้เป็นกระจกด้านข้างก็จะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว มาดูที่ตัวเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ น่าสัมผัสดีมาก เป็นหนังผสมผ้านะครับ ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยจะเป็นผ้านะ แต่ว่าผ้าก็เป็นลายแบบนี้นะครับ ถือว่างานตัดเย็บอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยทีเดียว ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ แต่จะเป็นปรับแมนนวลนะในรุ่น C ไฟหน้าออโต้นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มี multifunction ทางด้านซ้ายมือ อ่า นะครับ cruise control ไม่มีนะ จะมีตั้งแต่รุ่น S ขึ้นไป แล้วก็มี push start ให้นะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้านในกัน เข้ามานั่งด้านในครับ สตาร์ทรถเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นตัวหน้าปัดนะครับของรุ่น C ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Driving Display ไม่มีนะครับในรุ่นนี้ แต่ว่ามีหน้าจอให้ครับ เป็นขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ นี่เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอย นี่ พอเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย ตัวกล้องก็จะทำงานทันที พร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับ ถือว่าพื้นฐานเนี่ยมีให้ครบนะ นี่ฮะ วัสดุนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ถ้าในสี Aero Grey เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ นี่ Air Auto ครับรุ่นนี้นะครับ รุ่น C Air Auto มาให้ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แบบเสียบสายสามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ด้านล่างครับมี ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ต พร้อมกับตัว Power Outlet นะครับ นี่เราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แต่ว่าไม่มี Wireless Charge นะครับ เกียร์เป็นออโต้แบบ หก สปีดครับ พร้อมโหมด M Manual ครับ สามารถปรับเป็นโหมด M ได้ ก็เพื่อนๆสามารถปรับเป็นโหมด Sport ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Center Commander ครับ ที่ควบคุมบริเวณหน้าจอทั้งหมด ก็คือปรับเมนูที่หน้าจอเนี่ยผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ เดี๋ยวเราลองนั่งด้านหลังกัน เบาะในแถวที่สองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานเลยครับ รุ่นนี้ นี่ก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่ สวยๆ แอร์ด้านหลังไม่มีนะครับ อ่า ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้านะฮะ ปุ่มเปิดฝาท้ายครับ จะอยู่ใต้โลโก้ Mazda นะครับ อ่า เบาะด้านหลังครับ เพื่อนๆสามารถพับได้ครับ จะมีปุ่มพับเบาะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ นี่ เลือกพับได้เลย ถ้าเรามาสามท่าน เราเลือกที่จะพับฝั่งเดียวได้นะครับ ด้านล่างครับ เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ในรุ่น C ส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดปะยางฉุกเฉิน คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาทแน่นอนครับ สำหรับรุ่น C ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ครบจริงๆครับ รุ่นนี้ ตอนนี้ครับก็ Mazda สอง เนี่ยมีส่วนลดร่วมๆ หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับ หรือว่าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ รุ่นใหม่ปี ยี่สิบสาม เนี่ยจัดแคมเปญมาให้เต็มที่แล้ว ใครที่สนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ มีชุดแต่งฟรีให้รอบคันนะครับ สวยๆแบบนี้ ก็วันนี้เอาแนวทางของ Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ